มันมีคำถามคำถามหนึ่งถามเข้ามานะครับว่าเป็นที่ปรึกษาการเงินเนี่ยต้องรวยมาก่อนหรือเปล่า
ก็เป็นคำถามที่ดีน่าสนใจครับก็คือจริงๆมุมบางคนก็ถามว่าเอ้ยจะมาให้คำปรึกษาชาวโลกเขาเนี่ยมึงรวยแล้วเหรอ
เออ
ใช่ไหมโอเคเอ่อต้องบอกก่อนนี้นะครับบางทีคนรวยก็อาจจะให้คำปรึกษาไม่ได้นะ
เออ
ใช่ไหม
ใช่
เขาอาจจะรวยในเกมการเงินรวยมาด้วยเหตุอะไรก็ไม่รู้ถูกไหมบางคนจะรวยมรดกมาใช่ไหม
ครับ ใช่
เออจับธุรกิจถูกต้องก็รวยได้ไหม
ได้โอ้โหเจอเพียบเลยผมเนี่ยพวกพวกขายของออนไลน์ร้อยล้านเนี่ยผมเจอประจำเลย
เออ เออมันถ้าเกิดว่าถ้าเอาคนรวยมาเป็นที่ปรึกษาการเงินแล้วก็รวยมาจากธุรกิจก็จะปรึกษายังไงอ่ะบอกถ้าถ้าอยู่จะจะมั่งคั่งทางการเงินหาธุรกิจให้ถูกอย่างเดียวเลยซึ่งมันใช่ไหม
เออ ไม่
เอองั้นปัญหาที่เราเจออยู่ตอนนี้นะครับคือคนในสังคมส่วนใหญ่พวกเรานี่แหละรุ่นพวกเราทั้งหลายที่เรียนมาเนี่ยเราถูกสอนให้หาเงินใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าไม่ว่าจะโรงเรียนหรือมหาลัยไม่ได้สอนเราให้ดูแลเงิน
อ่าอันนี้ผมพูดได้เลยอาจารย์เพราะว่า
เออ
เออผมก็ขายของออนไลน์มาก่อนนะเนาะแล้วก็ในวงในวงอีคอมเมิร์ซเนี่ยผมก็รู้จักหลายคนแล้วก็เอ่อแบบพวกที่ได้ร้อยล้านจากขายของออนไลน์เนี่ยพวกเศรษฐีใหม่เนี่ย
เออ อืม
ผมพูดได้เลยครับเก้าสิบร้อยละเก้าสิบเก้าจุดเก้าเนี่ย
อืม
เรื่องการเงินเนี่ยเละทุกคนไม่รู้เรื่องสักคนรู้แต่รู้แต่จะขายของยังไงให้มันได้
เออ เออเขาหาเงินมาได้นะแต่เขาดูแลเงินอยู่ถูกไหม
เออ เออ
เพราะฉะนั้นคนที่รวยในวันนี้อาจจะรวยจากธุรกิจมาแต่ไม่ได้รวยจากการบริหารเงินนะ
ใช่
เออเพราะฉะนั้นที่ปรึกษาการเงินไม่จำเป็นต้องรวยมาก่อนไหมต้องตอบน้องๆที่กำลังมองอาชีพนี้หาอาชีพนี้ว่าอ่าไม่จำเป็นไม่จำเป็นครับ
อือฮึ
ไม่จำเป็นอ๋อแล้ว
แล้วต้องเป็นคนยังไง
เออต้องยังไงข้อแรกก็คือข้อแรกมันต้องมีความรู้ไง
อ๋อไม่รู้สักอย่างเลยเนี่ย
เออ เออก็เข้ามาเรียนโอเคเออเข้ามา
<laughs>
มีคอร์สเรียนถูกไหมแต่ว่าเป็นได้ทุกคนไหมต้องบอกว่าเป็นได้ไม่ทุกคนหรอกพี่นิกใช่ไหมเพราะมีมีคุณสมบัติที่ต้องเอ่อเหมาะสมสอดคล้องนี่เหมือนกันที่ปรึกษาการเงินเป็นอย่างนี้ครับเพื่อจะให้คำแนะนำคนอื่นได้ไม่จำเป็นจะต้องรวยก่อนเหมือนหมออ่ะใช่ไหม
ครับ ครับ อือฮึ
หมอที่รักษาคนอื่นได้จำเป็นจะต้องแข็งแรงไม่เป็นแม้แต่โรคเดียว
อือฮึ
ไม่ต้องถูกไหม
ครับ
เออแล้วช่างซ่อมรถจำเป็นที่รถเองไม่เคยตัวเองไม่เคยเสียป่ะ
อืม
ไม่ต้องถูกไหมเซลล์ขายเบนซ์ต้องขับเบนซ์ก่อนค่อยค่อยขายรถเบนซ์ไหม
โอ้โห <laughs> คือ
ไม่ต้องถูกไหม
อันนี้
เขาแค่รู้ว่าเออเบนซ์มันมีอะไรบ้างสำหรับคนที่มีกำลังซื้อถูกไหมใช่ไหม
ใช่ครับ
เออเพราะฉะนั้นการบริหารเงินวางแผนการเงินเนี่ยเราไม่ได้วางแผนเฉพาะคนที่มีเงินมากแล้วไง
อืม
เออเราวางแผนคนที่ยังไม่มีเงินด้วยซ้ำไป
อ่าอันนี้ผมขอยกตัวอย่างได้ไหมอาจารย์
เออได้ได้ครับ
อ่าโค้ชหนุ่ม
อืมครับ
มัน money coach
เออ
อ่าโค้ชหนุ่มเขาจะพูดประจำเลยว่าเอ้ยบ้านเขาเจอวิกฤตมา
ใช่เขาก็เจอใช่
เออ หรืออย่างอ่ะอีกสายหนึ่งเอ่อคุณนิธิมั้งเออช่อง Auto Life Thailand นะครับ
เออ เออครับ
เหมือนเหมือนถ้าผมจำไม่ผิดผมเคยดูเขาพูดอยู่ว่าคือตัวเขารีวิวรถเยอะมาก
ครับ
อืมแต่เขาขับรถอะไรไม่จัน
อืม
Honda Jazz
เออใช่ไหม
เออถามว่าเพราะอะไรเขาชอบกูชอบแบบนี้
เออแค่นั้นใช่ไหมเออ
<laughs>
ไม่ว่าจะชอบไม่ว่าจะว่าโดยโดยโดยงบประมาณกำลังซื้อมีเท่านั้นก็ตามแต่ไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่มีสิทธิ์รีวิวรถที่แพงกว่านั้นนะ
อืม ใช่ครับ
เออถูกไหมครับ เขาสามารถนำข้อมูล รถ ที่แพงๆมาให้เราดูได้คือบางคนมีเงินซื้อแต่ไม่มีเวลาหาข้อมูลไงถูกไหม
อืม ครับ
เอองั้นที่ปรึกษาการเงินจึงไม่จำเป็นนะครับว่าต้องรวยมาก่อนแต่แน่นอนที่ปรึกษาการเงินจะต้องรู้เข้าใจและควรนะครับควรจะต้องวางแผนการเงินตัวเอง ตามสถานะของตัวเอง
อือฮึ
เพื่อเป็นแบบอย่างอันนี้ต้องทำถูกไหม
ครับ
เออไม่จำเป็นต้องรวยกว่าโอเคไหมงั้นบ่อยครั้งลูกค้าที่มาปรึกษาเราแน่ๆเขารู้อะครับ เขารู้เราก็รู้ว่าเฮ้ยถ้าเอาความรวยเขารวยกว่านะ
โอ้ยรวยกว่าเยอะแยะ
เออเพียงแต่เขาจัดระบบของการเงินเขาได้ไม่ได้ไม่ถูกต้องตามหลักการที่ควรเป็นเลยทำให้อาจจะก่อให้เกิดปัญหาในอนาคตถูกไหม
ใช่ครับ
เออเช่นเดียวกันเหมือนงี้นึกภาพ นักกีฬากับโค้ชอะ ถูกไหม
อือฮึ
เออจริงๆแล้วใครเก่งกว่าในการเล่นกีฬา
เออนักกีฬาอยู่แล้ว
นักกีฬาเก่งกว่าเก่งกว่าโค้ชถูกไหมใช่ไหมแต่โค้ชรู้ว่าควรจะแก้ข้อบกพร่องหรือเติมจุดแข็งให้นักกีฬาคนนี้ได้อย่างไร
อืม อ่าใช่ครับเคยได้ยินไหมครับคำว่าโค้ชไม่ควรลงไปเล่นเองอะเละ <chuckles> เละทุกคน
เออใช่ไหม
<chuckles>
เออแล้วเออคือนักกีฬาที่เก่งบางทีโดยส่วนใหญ่ไม่ใช่บางทีโดยส่วนใหญ่มาเป็นโค้ชก็อาจจะได้ไม่ดีนะ
ครับ
ถูกไหม
ใช่
เออแต่ว่านักกีฬาระดับกลางๆพอเล่นเป็นบ้างเล่นอะไรบ้างมาเป็นโค้ชกับเป็นโค้ชที่สุดยอดมีไหม
โอ้โหเยอะแยะเยอะแยะครอปเนี่ยแหละ
เยอะ เออใช่ไหม
อืม
เรานึกภาพง่ายๆก็ก็อย่างเช่นเออ พวกเราจะได้ยินชื่อพวกเปเล่ไหม
อ่า
เออคนนี้เป็นไงในวงการฟุตบอล
โอ้โหตำนาน
เออต้องบอกว่าหาคนในวงการฟุตบอลโลกยังไม่มีใครเทียบได้
อืม
พี่แกเล่นฟุตบอลโลกสี่สมัยได้แชมป์โลกซะสามสมัย
ครับ
โอเคและสมัยไอ้สมัยการเล่นสมัยที่สี่ได้แชมป์โลกนะ สมัยหนึ่งสมัยสองได้แชมป์โลกสมัยสามถูกเตะขาหักไม่ได้เป็นแชมป์สมัยสี่กลับมาเล่นอีกได้เป็นแชมป์โลก ใครก็ตามที่ตามยังไงสี่สมัยแล้วไงต้องบอกก่อนนะฟุตบอลโลกสี่ปีเตะครั้งหนึ่งที่
อืม
เนี่ยแปลว่าเขาต้องรักษาฟอร์มเขาไว้ได้สิบหกปีพี่
อ๋อ
มันง่ายที่ไหนใช่ไหม
ใช่ครับ
เออแต่ว่าเปเล่ไม่เคยทำทีมชาติบราซิลได้ประสบความสำเร็จเป็นชงเป็นแชมป์นะ ใช่ไหม
ก็ แล้วก็ตำนานอีกคนนึงก็ได้ตำนานแมนยูอาจารย์รอยคีนน่ะ
เออครับเออ
เออมามาคุมทีมก็เละเทะเหมือนกัน
เออก็เป็นโค้ชได้ไม่ดีเป็นเป็นนักฟุตบอลต้องบอกเป็นไง
โอ้โห
โอ้
เบอร์หนึ่งอ่ะ
ใช่ไหม เออ แล้วพอพูดถึงอย่าง โค้ชล่ะ เฟอร์กี้อเล็กเฟอร์กูสันสมัยเป็นนักฟุตบอลนี่ได้รางวัลอะไรยอดเยี่ยมมามากมายไหม
ไม่มี
นึกไม่ออกเลยแกเล่นตำแหน่งอะไรใช่ไหมเมื่อก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
ถูกไหมใช่ไหมเรานึกถึงรอยคีนเรารู้เล่นตำแหน่งอะไรหรือเปเล่รู้เล่นตำแหน่งอะไรใช่ไหม
ใช่ครับ
มาราโดน่าเล่นตำแหน่งเรารู้ใช่ไหมถูกไหม
อ่า
แต่เฟอร์กี้เออเล่นมันเด่นตรงไหนเมื่อก่อนวะ แต่พอเป็นโค้ชเป็นไง
โอ้โห <chuckles>
เออดังนั้นที่ปรึกษาการเงินไม่จำเป็นนะครับว่าต้องต้องรวยมาก่อนแต่ต้องรู้นะครับว่า จะดูแลเงินคนยังไงถูกไหมจะให้คำแนะนำเขายังไงเราเป็นเพียงที่ปรึกษาเป็นโค้ชให้เขาเพื่อให้เขาเห็นในสิ่งที่เขาอาจจะลืมมองหรือไม่ได้ตระหนัก
อืม คือหลายๆคนหลายๆอาชีพ ที่เขามาเป็นอาจจะเพราะเขาเจอปัญหามาก่อนด้วยซ้ำ แล้วเขาแก้แล้วเขาแก้มาได้
แน่นอน เออนะครับบางคนแก้มาได้แล้วบางคนกำลังแก้ก็มีนะ
เออ
เออบางคนกำลังแก้กำลังเดินสู่เส้นทางนี้พอดีแล้วเริ่มเห็นเออมันใช่นี่หว่าใช่ไหม บางคนก็มีประมาณว่านี่ถ้ากูรู้เรื่องนี้มาตั้งสักห้าปีสิบปีที่แล้วป่านนี้กูไม่ซวยขนาดนี้ใช่ไหมถูกปะเออแล้วแล้วเคยบางคนแล้วงั้นไม่ต้องร้อยแก้จนสำเร็จ
อืมครับ อือฮึ
เอาเรื่องที่รู้บอกชาวบ้านได้เลย
เออ
ถูกไหม
ใช่ครับ
เออเช่นเดียวกันบางครั้งบางคราวนี่อย่างอย่างครับ พระพระโอเคไหม พระบางรูปอาจจะไม่ได้บรรลุอรหันต์อะไรหรอกนะถูกไหม แต่ว่า สิ่งที่เขารู้และสิ่งที่มาเทศนาสอนเราช่วยเราได้ไหม
อืม
ถ้าช่วยได้แค่นั้นพอไม่ต้องสนใจท่านท่านบรรลุอย่างไม่ต้องไม่ต้องไปถามอ่ะ เลยไปกราบพระเสร็จพอพระจะเริ่มเทศบอกเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะหลวงพ่อหลวงพ่อบรรลุยัง ไม่ต้องไปถามโอเคไหม แค่ฟังแล้ววิเคราะห์ว่าไอ้สิ่งที่ท่านกำลังบอกเราเนี่ยเฮ้ยช่วยเราพ้นทุกข์ได้ไหม
อืม
เออทำให้เราความทุกข์เราเบาบางลงได้ไหมถูกไหม
ครับ
อย่างนั้นกับที่ปรึกษาการเงินเราแค่แค่ตรวจสอบดูเฮ้ยไอ้สิ่งที่เขาคุยมาฟังดูเป็นเหตุเป็นผล สิ่งที่เขาเรียนมาเข้ามาจากที่ไหนคิดเองจินตนาการเองเข้าฝันเปล่าวะ
<chuckles>
เออถ้าก็มีที่มาแล้วก็ลำดับดูมีเหตุมีผลพิสูจน์ได้
อืม
พิสูจน์ได้เช่นข้อมูลที่เขาพูดมามีมีข้อมูลให้ค้นหาไหมยิ่งเดี๋ยวนี้พิสูจน์ได้ง่ายนะ ถูกไหม
ครับ
เขาพูดอะไรมาค้นในเน็ตได้เลยพี่เข้าอากูกูก็กูเกิลเข้า YouTube ถามได้เฮ้ยจริงเปล่าวะที่มันพูดมาเนี่ยใช่ไหม
ใช่ครับ
เอองั้นที่ปรึกษาการเงินต้องรวยมาก็ต้องย้ำว่าไม่จำเป็นต้องรวยมาก่อนแต่ถามว่าถ้าประสบความสำเร็จในการแก้ปัญหาทางการเงินตัวเองได้ระดับหนึ่งแล้วยิ่งดีครับ
อืม โอ้ยอันเนี้ยไม่ต้อง ไม่ต้องยกตัวอย่างไกลอ่ะทั้งผมนี่แหละ
อืม
เออเจออยู่ๆก็กลายเป็นเสาหลักของบ้าน
อ่านะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยมีปัญหาการเงินในฐานะเสาหลักถูกไหม
เออ โอ้โห ใช่ครับ
เออเราต้องแก้ปัญหาในฐานะตัวนี้ถูกไหม
โอ้โหแล้วก็แบบอ่ามีปัญหาเรื่องอ้าวบ้านก็โดนหมดสัญญาเซ้งต้องอยู่ๆก็ต้องหาบ้านใหม่เอาอยู่ซื้อบ้านเลยโอ้โห
เออ อืม เออ
นี่บ้านเกือบหมดแล้วตุลานี่หมดแล้วเนี่ย
ได้ เออเนี่ยเนี่ยจะผ่อนหนี้จบตุลาแล้วใช่ไหม
สี่ปีจาน
เออนะครับก็เพราะฉะนั้น อันนี้ก็เดินผ่านปัญหาการเงินหนึ่งบางคนยังอยู่ในปัญหาการเงินไม่อยู่ยังแก้อยู่ก็เป็นที่ปรึกษาไม่ได้ก็เหมือนกับโค้ชนั่นแหละทั้งหลายหลายคนว่าหมอยังไม่แข็งแรงก็รักษาคนอื่นได้แหละถูกไหมก็มีความรู้ที่รักษาถูกไหมนะครับเพราะฉะนั้น
อือฮึ
สำหรับน้องๆที่เป็นที่ปรึกษาการเงินอยู่เข้ามาก็สบายใจได้นะลูกค้าส่วนใหญ่ก็มีเหตุมีผลผู้คนก็มีเหตุมีผลเขาเข้าใจได้ว่าเฮ้ยสิ่งที่เราให้เขาคือสิ่งที่เขาไม่มีเวลาหาข้อมูล
ใช่ครับ ใช่ครับ
เรามีเวลาในการหาข้อมูลเขาหาเงินมาได้เยอะ ส่วนเราหาความรู้มาได้เยอะสองคนนี้มาเจอกันแค่นั้นเอง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นที่ปรึกษาการเงินไม่จำเป็นต้องรวยและสิ่งสำคัญคือคำว่ารวยเท่าไหร่แน่รวยก็ไม่มีใครรู้ถูกไหม
ใช่ครับ
เออแต่ละคนรวยไม่เท่ากันแล้วบริหารการเงินไม่ได้บริหารเพื่อรวยนะ บริหารเพื่อให้ มีเพียงพอไม่จำเป็นต้องมีมากมายคือให้มีมากพอแล้วมากพอเท่าไหร่เรามีวิธีคำนวณของแต่ละคนว่าเท่านี้พอ
ครับ อืม
เพื่อสอดคล้องกับไลฟ์สไตล์หรือเป้าหมายชีวิตแต่ละคนแค่นั้นเองครับ
ใช่ครับ ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขชีวิตแต่ละคน คือชีวิตแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอะเนาะอาจารย์
ไม่เหมือนกันอีกแล้ว
ใช่ไหมบางคนอาจจะแบบ เฮ้ย ฉันตัวคนเดียว ไม่ ไม่มีใครต้องมาห่วง เออ
เออนั่นเป็นเงื่อนไขหนึ่ง
ใช่ บางคน อ่ะ มีลูกสาม
นะก็อีกเงื่อนไขนึงอีกใช่ไหม
อ่า บางคนอ่ะ
บางคนเป็นไงเออลูกไม่พอดูแลยันแม่ยันพ่อถูกไหม
แต่ง เออ ครับ
บางคนยังดูแลน้องก็มีนะเราเจอบางคนถูกไหม
ใช่ครับ
เออน้องซึ่งไม่ใช่น้องบางคนเออน้องป่วยหนักน้องบางทีดูแลตัวเองไม่ได้เขายังดูแลต่ออันนี้เป็นอีกเงื่อนไขหนึ่ง
อืม เออบางใช่ครับ
ที่ต้องวางแผนให้
บางคนแบกทั้งตระกูลเลย
เออนี่เป็นเงื่อนไขหนึ่งใช่ไหม
เออ
แล้วบางคนแผนเกษียณแต่คนเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนสักคน
ไม่เหมือนอีกบางคนเกษียณจะใช้ชีวิตยังไงบางคนเกษียณใช้ชีวิตก็คือบ้านกับวัดก็มี
อืม
เออก็ก็อีกอีกเงื่อนไขหนึ่งไงถูกไหม เออส่วนอย่างเอออย่างพี่นิกเออใช้ชีวิตยังไงบ้านกับผับก็อีกเงื่อนไขหนึ่งถูกไหม
เออ
เออผมสนามกอล์ฟกับบ้านงานเลี้ยงรุ่นเพื่อนก็อีกเงื่อนไขหนึ่งถูกไหม
เออ บ้านกับวัด
เออไม่เหมือน
บ้านกับวัดนี่อีผมเลย ไปไปซื้อที่อยู่ใกล้ๆวัด
เออ เออนั่นก็อีกเงื่อนไขหนึ่งเออถูกไหม
เอออยู่ ที่ที่วังน้ำเขียว ไปเลย
ครับ
เออ <chuckles>
อ่า ดังนั้นดังนั้นส่วน ในส่วนของ เอ่อ ที่ปรึกษาการเงินนะครับ ไม่ต้องรวยแต่ต้องมีอะไรต้องมีความรู้
อืม
ต้องเข้าใจชีวิต แล้วก็รู้ว่าควรต้องวางเงินไว้บนเครื่องมือทางการเงินอะไรถึงจะสอดคล้องเหมาะสมกับเป้าหมายชีวิตของคนที่เข้ามาปรึกษาแต่ละคนครับ
อ่ะ ครับ
นะครับงั้นถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
ครับ ใครคิดเห็นกันยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ
ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ